สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพาเข้าไปกางเต็นท์นอนกันที่นี่ครับนี่ครับที่นี่ครับ Crack Mountain Base Camp ครับนี่ครับอ่านผิดอ่านถูกไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับก็ถ้าภาษาลาวโซ่งอะถนัดครับภาษาอังกฤษเคิร์มไม่ค่อยถนัดครับ นี่ครับเคิร์มก็จะพาไปกางเต็นท์นอนกันที่นี่แหละครับแล้วก็เส้นทางเข้าก็ไปทางวัดห้วยหลางโพนะครับก็อยู่ในอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับ เราจะขี่เข้าไปประมาณสักสิบเอ็ดกิโลก็จะถึงแคมป์ที่พักของเรานะครับเส้นทางมาก็ใช้เส้นทางมาทางเอ่อน้ำตกกวางโจนะครับแล้วก็จะมาก่อนถึงน้ำตกกวางโจก็จะเจอสามแยกครับนี่ครับ เอ่อทางนู้นก็จะไปทางวัดพุกภูครับแล้วก็ทางแคมป์ของเราก็จะไปทางวัดห้วยหลังโพนะครับ นี่ครับ ไปครับออกลุยครับ นี่ครับเส้นทางช่วงแรกก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับแล้วก็ต่อด้วยถนนปูนครับ แล้วก็เจอถนนดินแดงอีกสี่กิโลครับก็เป็นทางลูกรังนะครับรถเก๋งมาได้ครับหมดทางลูกรังสี่กิโลแล้วก็จะเจอกับเส้นทางลาดยางนะครับนี่ครับ นี่ก็ผ่านวัดห้วยลังโพแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะขับผ่านหมู่บ้านนะครับนี่ครับ ถนนดีครับช่วงนี้แล้วก็ก่อนเข้าแคมป์ของเราก็จะเป็นถนนลูกรังเล็กน้อยครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ถึงแคมป์ของเราแล้วครับ นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วครับบรรยากาศลานกางเต็นท์ดูครับ ผืนหญ้าสีเขียวๆแล้วก็พระอาทิตย์กำลังตกครับแล้วก็ วิวอ่างเก็บน้ำ ห้วยหลางโพนะครับ นี่ครับ โอ้เหมาะเลยครับนี่ครับผืนหญ้าสีเขียวๆครับ แล้วก็ ติดกับอ่างเก็บน้ำครับ ลมพัดเย็นสบายเลยครับนี่ครับชื่ออะไรนะครับ นี่ครับหมูปิ้งเด็กหงครับนี่ครับใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วยครับ อือหือเท่เลยมาหมูปิ้ง โอ้โห นี่ครับก็มาเจอกับพี่เอแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Crack Mountain Base Camp นี่ก็คือเขาเขาผ่า
สวัสดีครับ อ่า เขาผ่าครับนี่ครับ
เขาผ่าก็คือ crack crack ที่แปลว่าผ่า แปลว่าแยก
อืมอืม
Crack Mountain ก็คือเขาผ่านี่แหละครับ
ครับก็คือภูเขารูปหัวใจครับนี่แหละพรุ่งนี้เช้าพี่เอจะพาขึ้นไปชมวิวที่ไหนครับ
แล้ว เอ่อที่จุดชมวิวลานสมอครับ
อัตราค่ากางเต็นท์คนละเท่าไหร่ครับ
ท่านละสองร้อยบาท
คันละสองร้อยแล้วก็ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม
ท่านละสอง อ่ามีชั้นน้ำอุ่นชายหญิงครับ
อ๋อแยกแยกแยกชายหญิง
แยกชายหญิงห้องน้ำมีสิบห้อง
อืมนี่ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเคิร์มขอตัวกางเต็นท์ก่อนครับ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมกับวิวยามเย็นที่สวยงามครับช่างต้อมก็มาแล้วครับแล้วด้านนี้ก็ ช่างป่องครับช่างป่องก็น้องแก้วครับไปครับกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเคิร์มจะพาไปดูห้องน้ำครับห้องน้ำก็เดินไม่ไกลนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอ่างล้างจานครับด้านนี้ก็คือห้องน้ำครับ นี่ครับห้องน้ำก็มีรองเท้าให้สวมใส่ครับนี่ครับตรงกลางก็เป็นที่ล้างหน้าแปรงฟันครับนี่ครับ และด้านนี้ก็คือห้องน้ำครับ นี่ อ๋อมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับ นี่ครับนี่ครับแล้วก็ติดจากห้องน้ำก็มีสะพานไม้ไผ่นะครับเพื่อไปกางเต็นท์ฝั่งนู้นได้ครับเดี๋ยวเคิร์มจะพาไปชมวิวฝั่งนี้กันครับนี่ครับลานกางเต็นท์ฝั่งนี้นะครับ ก็มีปลั๊กไฟให้ครับนี่ครับ นี่ครับปลั๊กไฟ อืมนี่ครับ นู่นไกลๆก็เป็นเต็นท์ของเคิร์มครับนี่ครับลานกางเต็นท์ฝั่งนี้ก็ บรรยากาศดีครับเงียบสงบครับ ชิวๆเลยครับ ไปครับบรรยากาศแบบนี้ก็หาของกินยามเย็นกันดีกว่าครับ นี่ครับ นั่งชิวๆเลยครับ วันนี้ก็ได้มักกะโรนีไก่คู่ชีวิตเตรียมอะไรให้ไม่รู้ครับกล่องนึง มาลุ้นกันครับว่าคู่ชีวิตเตรียมอะไรมา
น้ำเปล่า
โอ้โห กุยช่าย
หมูปิ้ง นี่ครับ เรียกมาด้วยครับหมูปิ้ง
อืมนี่ครับ มื้อเย็นครับ มักกะโรนีครับ จากเซเว่นครับสามสิบเจ็ดบาท นั่งกินข้าวครับไอ้หมูปิ้งดูมันมองหน้าครับ อืม อืม เหลือให้เขาเนี่ย
ใช่ จะต้มเหรอ
นี่ครับ ไอ้หมูปิ้ง นี่ครับเขาก็จะมามองตาละห้อย นี่ครับกินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับโอ้โหอากาศ เริ่มมาแล้วครับ ความหนาวเย็นเริ่มมาครับแล้วดูครับ โอ้ นี่ครับกินข้าวเสร็จแล้วโอ้โหอากาศหนาวครับ มานั่งผิงไฟดีกว่าครับ โอ้ อุ่นเลยครับ นี่ครับยามหัวค่ำ
ไม่ใช่แค่ยามเย็นตอนนี้ยามหนาว
<laughs> ยามหนาวแล้วครับตอนเนี้ย โอ้โห ยิ่งดึกยิ่งเย็นครับ
ไอเย็นมาเลยอะ
อืม
ตามทิวเขาอะ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องมาลุ้นไอหมอกจากผิวน้ำกันครับ โอ้ยอากาศดีจริงๆครับ นี่ครับพี่เจ้าของลานทำอะไรมาเลี้ยงครับโอ้โห ลาบแล้วก็น้ำพริกอือหือ
ครับ
ขอบคุณครับอืมนี่ครับ
ถ้าไม่พอมาเอาได้นะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ โอ้นี่ครับนี่คืออะไรฮะ
มาแก้ว
โอ
อ๋อขอบคุณค้รับ
ขอบคุณครับ
ขอบ
อะไรครับ
ผักกระเจี๊ยบ
ขอบ
อ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ืม โอ้โหผัดกระเจี๊ยบ
ขอบคุณมากๆอ๋อ
มื้อนี้ก็ กับข้าวจากลานกางเต็นท์ครับ ใครมาก็ โทรมาสอบถามแล้วก็น่าจะสั่งกับเจ้าของลานกางเต็นท์ได้ครับนี่ครับนี่ครับนั่งกินข้าวเสร็จโอ้โหโคตรหนาวเลยครับทุกคน ไปใครจะอาบน้ำบ้าง <laughs> ขวัญออกปากแล้วก็ตอนนี้ยังไม่สองทุ่มเลย <laughs> นี่ครับเข้าเต็นท์นอนแล้วครับไม่ไหวครับหนาวเกินครับ คืนนี้ก็หลับฝันดีครับพรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นมาชมบรรยากาศยามเช้าจิบกาแฟยามเช้าด้วยกันครับฝันดีครับ เช้าแล้วนะครับ โอ้โห ครับโอ้โหเช้านี้ หมอกใน ผิวน้ำที่อ่างเก็บน้ำห้วยรางโพนะครับ เช้านี้ก็สดชื่นกับไอหมอกขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยรางโพครับ แต่แปลกนะครับน้ำอุ่นมากครับ นี่ครับน้ำที่นี่จะ นี่ครับ อุ่นๆครับน้ำไม่เย็นนะครับ แล้วดูครับผิวไอหมอกขึ้นมาโอ้โหสวยเลยครับ แล้วด้านนู้นก็เป็น ภูเขารูปหัวใจหรือว่าเขาผ่าครับ
นี่ครับบรรยากาศแบบนี้ก็จิบกาแฟยามเช้ากันดีกว่าครับ นี่ครับได้จิบกาแฟกับบรรยากาศแบบนี้ฟินๆเลยครับ
ครับเช้านี้ก็จิบกาแฟกับเพื่อนร่วมทางครับ สดชื่นครับไปครับจิบกาแฟยามเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปจุดชมวิวลานสมอรอเสมอกันต่อครับออกลุยไปชมวิวพร้อมกันครับ ไปครับเส้นทางสามกิโลเป็นเส้นทางวิบากนะครับ ไม่รู้จะยากขนาดไหนครับ ไปลองลุยด้วยกันครับ
สำหรับเส้นทางจุดชมวิวลานสมอเดี๋ยวเคลิ้มจะลงคลิปเต็มๆให้รับชมนะครับก็เป็นเส้นทางวิบาก สามถึงสี่ กิโลครับทางแคมป์ก็มีรถบริการพาขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับก็ติดต่อทางแคมป์ได้ครับมากางเต็นท์แล้วก็บอกได้ครับว่าจะขึ้นมาชมวิวครับ
นี่ครับลุยมาถึงแล้วครับจุดชมวิวลานสมอรอเสมอ ไปครับไปชมวิวกันครับโอ้ย อีกหนึ่งจุดชมวิวใน บ้านห้วยลางโพนะครับสวยงามมากครับ จุดชมวิวลานสมอ รอเสมอนี่ครับ นี่ครับโอ้โหวิวคือสวยมากครับ นี่ครับก็พาขึ้นมาชมวิวจุดชมวิวลานสมอครับเดี๋ยวก็จะกลับไปลานกลางเต็นท์กินข้าวต้มกันต่อครับไปครับนี่ครับแวบลงมาก็ลงมากินข้าวต้มครับ ก็พี่เอลานกลางเต็นท์ก็จัดชุดข้าวต้มไว้ให้ครับนี่ครับ เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาตังค์ นี่ครับ ใครจะมาก็สั่งได้นะครับข้าวต้ม โทรมาจองลานกางเต็นท์แล้วก็สั่งข้าวต้มได้แล้วก็อาหารเย็นก็สั่งได้เหมือนกันนะครับที่นี่
ต้มใบกะเพรา
ข้าวต้มใบกะเพราครับนี่ครับ เด็ดดวงเลยครับ
ลุงพายเรือเมื่อกี้เหรอ
อร่อยเด็ดดวงครับ
พายเรือ
และนี่แหละครับเคิร์มก็พามากางเต็นท์นอนกันที่ Crack Mountain base Camp นะครับ ก็อยู่ในหมู่บ้านห้วยลางโพ อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับ ก็อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยลางโพครับ บรรยากาศดีๆครับ แล้วโอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ